มาแบบสไตล์หน้าตาบาร์บี้
อืม
พูดถึงตุ๊กตาบาร์บี้ต้องคิดถึงขวัญ อุษามณี
เออ เขาเหมือนจริงนะ
เหมือนจริงๆคุณผู้ชม
ตานิดปากหน่อยอุ๊มันกลมกล่อมไปหมดเลยตาโต
ใช่หน้าตาเขาจิ้มลิ้มน่ารักอ่ะว่าไหมอะแต่ว่ามันมีข่าวที่ทำให้หลายคนตกอกตกใจ
อืม อืม
เพราะก่อนหน้านี้ขวัญ อุษามณีเคยออกมาเปิดใจว่าเคยเกือบจะคิดสั้นฆ่าตัวตาย
อืม อุ๊ยจริงเหรอ
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะลองไปฟังเสียงดูหน่อยค่ะ
ค่ะ
แต่ที่พี่รู้สึกว่า เรา เราคิดสั้นที่เราไม่อยู่แล้วเนี่ยคือมันเป็นช่วงที่เรารู้สึกผิดว่าเราอะผิดเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบพอเราผิดเสร็จแล้วมัน ถึงผลกระทบกับคนอื่นซึ่งมันแบบเป็นคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ย เราก็ทำ ทำจริงๆ
อุ๊ยเราไม่รู้เลยนะปกติเห็นน้องขวัญเขาดูเป็นคนมั่นใจมั่นใจนะ
เนี่ย ใช่ ดูเป็นคนสดใสดูแบบไม่น่าจะคิดอะไรแบบนี้ได้นะ
เออ
อืม
คือเรื่องราวมันมีว่าขวัญเนี่ยเขาเล่าเรื่องราวชีวิตสามสิบปีในวงการบันเทิงคุณผู้ชมผ่านช่องทาง
อืม
YouTube ของตัวเองนั่นแหละ
อืม
แล้วช่วงหนึ่งของรายการเนี่ยเมื่อสักครู่ได้พูดถึงมรสุมชีวิตที่ผ่านมา
ค่ะ
คือเธอเองก็เจอเรื่องราวค่อนข้างหนักหนาอยู่พอสมควร
ค่ะ
จนทำให้คิดสั้นฆ่าตัวตายมาแล้วอันนี้ย้ำนะว่าเป็นเมื่ออดีตที่เขาเคยคิดนะ
อืม แล้วก็ไม่ใช่ทางออกนะคุณผู้ชม
จ้ะ
ถูกต้องค่ะแต่ว่าล่าสุดเมื่อวานนี้นะขวัญ
นะเออ
อุษามณีออกงานก็เลยให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้นะคะขวัญเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันยังเด็กอะ่ะ
อืม
อืม
แล้วพอมันมีปัญหาเกิดขึ้นมันก็ไม่รู้จะทำยังไงไงมันเป็นสิ่งที่ตัวเองอะรู้สึกผิดที่ทำให้คนรอบข้างดูแย่แล้วก็เป็นห่วง
ค่ะ
พร้อมกับขอโทษสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเออจริงๆเนี่ยมันคือความผิดพลาดนะ
อืม
แต่ทั้งหมดทั้งมวลอะวลียอดฮิตก็มาขวัญมีวันนี้ได้เพราะคุณแม่เป็นคนที่สร้างขวัญขึ้นมาค่ะ
ว่าตอนนั้นนะขวัญถือว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดเพราะว่ามันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแล้วขวัญก็ดีใจที่ขวัญยังมีคุณแม่อยู่ทุกวันนี้ที่ขวัญมีอยู่ได้เนี่ยก็มาจากคุณพ่อคุณแม่เป็นคนแบบสร้างขวัญขึ้นมาตอนนั้นขวัญก็โชคดีที่แบบหนูกินยาของคุณแม่ผิด เป็นยาบำรุงเลือดแล้วคุณแม่เข้ามาเขาก็แบบว่าเหมือนโวยวายว่าแบบเออมาช่วยถือของหน่อยกลับมาบ้านทำไมไม่ช่วยถือของเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่าทุกคนมันก็มีปัญหากันหมดนั่นแหละ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องความรักค่ะตอนนี้นะคะเธอบอกว่าเออถึงแม้ว่าจะยังไม่มีใครนะคะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรที่แน่ๆขวัญบอกว่าขวัญเชื่อเรื่องดวงมากๆค่ะเพราะชีไปดูดวงมา
อืม
ว้าย
หมอดูว่าไง
ปรากฏว่าหมอดูทักว่าปีหน้าแต่งแน่
เอ
คือ
เดี๋ยวนะ
อ
ปีนี้
ได้ข่าวว่าโสด
ใช่ตอนนี้โสดปีนี้อายุสามสิบห้าแล้วก็โสดด้วยแต่ปีหน้าสามสิบหกแต่งแน่หมอดูว่าแบบนี้แล้ว
เออ อ่ะ เออ
เธอ
ชีขวัญก็เชื่อด้วยไง
อืม
ปีหน้าเนี่ยมันอีกแค่สามเดือนเองนะ
อีกไม่กี่เดือนเอง
มันจะทันไหมอีกสามเดือนเอง
เออ
นั่นน่ะสิขวัญบอกว่านี่ไม่อยากมีแฟนแล้วนะ
อะ
อืม
เออ
อยากมีสามีไปเล
เล
ยิเลิศ
ศ
เออมันต้องข้ามขั้นไปเลยเนาะ
เออ เสียเวลาไงสามห้าสามหกแล้วน
อืม
ใช่อะเนี่ยคุณวัฒนาดูข่าวน้องขวัญเนี่ยนะเขาบอกว่าคุณขวัญสวยเก่งให้กำลังใจ
ะเออ ใช่
เออ
ด้วยนะ
สวยน่า